สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่วชิรบารมีนะครับ ในจังหวัดพิจิตรพอดีผม วิ่งมาดูแผงโซล่าเซลล์นะครับ จะไปต่อเพิ่มที่บ้าน มาดูที่ร้าน อันนี้ครับ ชื่อร้านอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่เคยมาเพิ่งจะเคยมานี่แหละ จำหน่ายแผ่นโซล่าเซลล์ปั๊มน้ำโซล่าเซลล์ AC และ DC นะครับอุปกรณ์โซล่าเซลล์ ชื่อร้านอะไรชื่อป้ายไม่เห็น อันนี้ผมมาซื้อแผง mono half cell นะครับ 450 วัตต์ 4 แผง อยู่แยกวชิรบารมีนะครับ เนี่ย ที่นี่ วันนี้ฝนก็จะตกแล้วด้วย ก็มีอุปกรณ์หลายอย่างครับ น่าจะครบชุดในการขายนะครับ อันนี้ก็รอแผงจากโกดังพอดีผมสั่งแผงไปละ ใครสนใจก็มาแถวนี้ได้นะครับผม ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ 450 บาทผมซื้ออยู่ 3,900 กว่าๆครับผม ตอนนี้ก็รอแผงที่จะเอามาขึ้นรถ ผมมาจากจังหวัดพิษณุโลกนี่แหละ มาลองดูหลายๆร้านนะครับ ในพิษณุโลกก็มีขายอยู่ครับผม อันนี้ก็มีเสียงชื่อเสียง เกษมโซล่าเซลล์นะครับ อุปกรณ์ก็ครบชุดครับ มีชุดที่ประกอบไว้ละ อันนี้ข้างบนนี่น่าจะเป็นพัดลม DC นะผมว่า หมุนติ้ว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 อยู่เนี่ย อันนี้เขาน่าจะรับประกอบด้วยนะครับ ประกอบแผงด้วย ประกอบชุดแบบใช้ปั๊มน้ำนะครับ ก็มีอุปกรณ์เยอะอยู่ ไหนให้ดูครับ อันนี้เขาประกอบไว้เป็นชุดละ พี่อันนี้มันเป็นชุดปั๊มน้ำใช่ไหม มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ เขาประกอบไปละสวยครับ แต่ระบบปั๊มน้ำผมยังไม่เคยติดนะครับ ติดแค่ระบบบ้านเฉยๆ ใครสนใจก็มาดูร้านที่นี่ได้นะครับผม แผง มาดูที่หน้าร้านของเขา นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่แผงจริงนะครับ แต่ว่าเป็นไวนิลนะครับ ถ้าดูไกลๆนี่แบบเหมือนมากอ่ะ ผมก็นึกตอนแรกผมก็นึกว่าเขาเอาแผงมาติด <laughs> เป็นไวนิลนะครับ มองตอนแรกนึกว่าเป็นแผงแบบไร้ขอบอ่ะ ตอนนี้มันมีแบบแผงไร้ขอบเข้ามาแล้วนะครับ <laughs> เหมือนจริงมาก อ่ะเดี๋ยวผมรอแผงขึ้นรถก่อนนะครับเดี๋ยว มาถ่ายโวลต์ลอยของหลังแผงให้ดูนะครับว่า450วัตต์โวลต์ลอยอยู่ที่เท่าไหร่ เอ๊ะเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยซื้อไปแล้ว แล้วก็ จ่ายเงินไปแล้วด้วย อ่ะเดี๋ยวไปติดตามดูกันครับผม กลับพิโลกไม่ได้แล้วครับฝนตกอย่างแรงเลยตอนนี้ ยังค้างอยู่ที่ร้านโซล่าเซลล์เลยครับอยู่ที่พิจิตร ตอนนี้ผมก็รอแผงอยู่ด้วย ดูโอ้โหอากาศแบบสุดยอด มองไม่เห็นทางเลยครับตกอย่างแรงเลย กลับไม่ได้แล้ว <laughs> ต้องรอ ให้ฝนซาก่อนนะครับผมตอนนี้มองไม่เห็นทางเลยมันตกอย่างแรงเลยอะ ตอนนี้รอให้เขาเอาแผงมาขึ้นรถนะครับ อากาศแถวนี้แบบสุดยอด เปียก มองไม่เห็นทางเลยนะครับดูเห็นรถแบบวิ่งอยู่อะ เดี๋ยวโทรศัพท์ผมเริ่มจะเปียกแล้ว โหดูลมดูลม ลมพัดแรงมากครับผม แผงมาแล้วนะครับผมแผง แบบขึ้นกันตอนฝนตกเลย แต่ว่าฝนเบากว่าเมื่อกี้นิดนึงนะครับตอนนี้ ต้องไปเอามาจากโกดังนะครับหน้าร้านไม่มี เริ่มมองเห็นถนนบ้างแล้วนะครับเมื่อกี้มองไม่เห็นเลยเมื่อกี้แบบตกหนักมากอ่ะ ก็เริ่มเบา ไล่มาจากพิโลกนะครับว่าพิโลกเมื่อกี้ตกหนักมากไล่มาที่พิจิตร มาซื้อแผงเอาฝนมาด้วยครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นใส่กระบะท้ายไปเลย แล้วก็วิ่งกลับพิโลกเลยนะครับผม เป็น mono half cell นะครับ ขนาด 450 วัตต์ เดี๋ยวโวลต์ลอยเดี๋ยวผมต้องไปถ่ายให้ดูที่บ้านนะครับเพราะว่า ถ่ายไม่ได้ตอนนี้ฝนตก
ก็แผงที่เจออะไร แล้วก็ทำงาน แล้วที่แผงค่าน้ำไม่เสีย ถ้าจะมีใช้แค่เนื้อตรงไหนคือแล้วไฟมันไม่มีเนื้อ ใช่ครับ แผงผลิตให้กัน
ขึ้นกันตอนฝนตกเลยครับผม
แดดออกก็ออกน้ำแดดออกก็ออก ไม่งั้นแดดตกเหลือ
ขึ้นเรียบร้อยนะครับ
โดนก็เอามา
อ๋อนี่เขามัดเชือกไว้ให้ด้วยนะครับเพราะว่า วิ่งกลับพิโลก็ค่อนข้างไกลอยู่ครับประมาณ40กิโล
มี ยี่ห้อเลย
ก็คงต้องวิ่งกลับแบบฝนตกไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราอยู่ในรถยนต์ ฝนซาแล้วตอนนี้
เรา ถ้าอยากรู้ว่า แต่ถ้าอยากรู้ว่า ค่าไฟเรา ละ
ก็เริ่มมองเห็นทางแล้วนะครับมองเห็นถนนแล้ว
ว่าตัวสเปคเขา เขาแบบ การวัดรถลอยเลย ถ้าเขาส่งมา แล้วเรา
ก็ตกปอแปะปอแปะแล้วครับแต่ว่าแต่แปะงี้ก็เปียกอยู่ครับตกแบบ ซาซานี่แหละแต่ว่ามันตกต่อเนื่อง เรียบร้อยแล้วครับผม ไปกลับพิโลกกันครับ วิ่งมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับผม โหฝนตกอย่างแรงมองแทบไม่เห็นทางเลยผมก็เสียวเหมือนกัน เพราะว่าขับมาจากนครขับมาจากพิจิตร มาจนมาถึงที่บ้านละบ้านผมอยู่พิโลก อันนี้เดี๋ยวก็จะเอามาวางเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายังติดตั้งไม่ได้เพราะว่ามันฝนมันตก หลังคาก็ลื่นครับเดี๋ยวยกลงก่อนเดี๋ยวผมถ่ายสเปคหลังแผงให้ดูนะครับ mono half cell 450 วัตต์ เดี๋ยวผมจะ เก็บไว้ในห้องนี้ก่อน เดี๋ยวผมยกลงก่อนครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ในนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมีเวลาจะมาติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูโวลต์หลังแผงก่อนว่า แผงยี่ห้อนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะภาษาอังกฤษ ผมบ้านนอกอยู่แล้วเอามาดูที่หลังแผงนะครับ450 วัตต์ VOC อยู่ที่ 50.1 โวลต์นะครับผม ก็ 20 แอมป์ ต้องมาลองดูนะครับอะไร พาวๆใช่ไหม ผมอ่านไม่ออกนะลองอ่านให้ผมฟังด้วยก็แล้วกัน <laughs> ซันพาวอะไรหรือเปล่า ไม่ผงไม่เผาอะไรแล้วผมอ่านไม่ออกแล้วช่างมัน ก็เดี๋ยวรอติดตั้งได้ไฟเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปไว้เป็นข้อมูลให้ดูนะครับผม วันนี้ก็ได้มา4แผง ลุยฝนมาเลยครับกว่าจะมาถึงบ้าน กระดงกระดาษนี่เปียกหมดละไม่เหลือละ <laughs> ก็เดี๋ยววางไว้นี่ก่อน ตอนนี้นี่ก็ มีหลังคาครับไม่โดนฝนแน่นอน ก็เดี๋ยวเราผมติดตั้งก่อนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับผมไว้ติดตามคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ สวัสดีครับ